กราบสวัสดีสบายดีทุกคนเนาะ มื้อนี้มาพบกับช่อง XAYSAVAN เด้อทุกคนเด้อมื้อนี้ทรายจะพา ทุกคนมาเบิ่ง ข้าวนาเนาะมื้อนี้ก็เป็นตอนเช้าเด้อทุกคนเนาะ เป็นตอนเช้าบรรยากาศก็ดีเนาะ สิพามาเบิ่งข้าวนาว่าออกหรือยังเนาะ แล้วก็มี มีอ้ายทางฝั่งไทยเพิ่นเพิ่นบอกว่าถ่ายคลิปข้าวนาให้เบิ่งแหน่เนาะกับกับสวนกล้วยบ่าวทรายเนาะ แต่ว่าสวนกล้วยยังบ่ได้ไปเนาะมื้อนี้สิถ่าย สิถ่าย ทุ่งนาก่อนเด้อ ก็นอนหากะตื่นพี่น้องเอ้ยตอนเช้ามื้อนี้ก็ นี่ก็เถียงเฮาเนาะที่เฮาอยู่เฮานอนเป็นประจำเนาะ ก็มีคอกงัวนี่เนาะ ตอนนี้ก็ตะเว็นกำลังแหย่ตากำลังขึ้นเนาะ ตะเว็นงามๆเลย นี่สิพาไปรอเบิ่งข้าวเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวปีนี้ก็บอกเลยว่าโคตรงามเนาะไปเบิ่งนำกันเลย เอาบรรยากาศงามๆมาฝากพี่น้องเนาะ มีอ้ายทางฝั่งไทยเพิ่นคอมเมนต์มาว่า ถ่ายรูปข้าวนาให้เบิ่งแหน่เพิ่นว่าถ่ายคลิปข้าวนาเนาะ ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย ปีนี้ข้าวงามหลายเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งดูนี่ โคตรสูงไร่นี่พุ เป็นเพียงกกไม้พุ กับดินกับรากหัวเบิ่งเอาพี่น้อง ตัวนี้เป็นไร่แคมเถียงเนาะเพราะว่ามันมีฝุ่นน้ำขี้งัวไหลลงมานี่เนาะ มันก็เลยงามวางนี่เดี๋ยวเราสิไปรอเบิ่งทางพุ่นละ สิพาทุกคนอ้อมไปพุ่นละ กำลังออกพี่น้องเอ้ยกำลังออกนี่ เป็นข้าวเป็นข้าวข้าวดอก็บ่อยากรอปานใดเนาะแต่ เป็นข้าวกลาง อ๋อเพียงพี่น้องเอ้ย เพียงต่ำเอิกพี่น้องพี่ ความสูง ประมาณเมตร สามสิบเมตรห้าสิบ ตัวนี้สิเป็นข้าวเศร้าเก้าเนาะความสูงมันสูงเนี่ยตัวนี้ ปีนี้บอกด้วยว่าข้าวงามพี่น้องเอ้ย บ่ได้ตัวจักดีเนาะว่าข้าวงามก็คือว่าข้าวงาม ปีข้าวบ่งามก็คือว่าบ่งามเนาะ เพราะว่าฝนดีพี่น้องปีนี้หันฝนดีขนาดตั้งแต่ลำนาเดียวก็ ฝนตกตลอดเลย จนว่าหาก็มาหยุดวางสี่ห้ามื้อนี่เนาะ หาก็เริ่มแดดนี่ ปีนไปทางนั้นก็ตะเว็นกำลังออกพี่น้องเอ้ย ตัวนี้สิเป็นข้าวหยังเนาะตัวนี้เนาะบ่ได้ถามอีเมซ้ำก็เริ่มก้มแล้วนะพี่น้องเอ้ยจักหน่อยก็สิได้เข้าสู่ฤดูเกี่ยวข้าวแล้วพี่น้องเอ้ยชาวไร่ชาวนาเฮาบ่ได้อยู่ได้เซาแล้วพี่น้องแล้วลำนาก็ไปไร่ไปสวนแล้วจากสวนก็เข้าพอเกี่ยวเกี่ยวข้าวต่อพุ่นละเกี่ยวข้าวต่อแล้วก็แล้วเกี่ยวข้าวก็กลมันได้พี่น้องเอ้ยบาดโอ้หลายแนวอยู่บ่ได้อยู่บ่ได้เซาพี่น้องเอ้ยพี่โอ้ยข้าวงามพี่น้องเอ้ยปีนี้ เอฟ ซี คนใดอยากมาดิ่นน้ำมาไล่เด้อพี่น้องเด้อมาช่วงเกี่ยวข้าวพอดีเลยสิพาเกี่ยวข้าวพี่น้อง <laughs> นี่ฟางนี้แห้งงามอยู่ภูมิใหม่นี่พอดีสิพาเกี่ยวข้าวเดี๋ยวอันนี้ก็เป็นหนองซาเนาะเกี่ยวข้าวฮ้อนแล้วก็ฮ้อนแล้วก็มาโหลดน้ำซะเนาะเดี๋ยวสิเกี่ยวไปทางพุ่นเนาะก็บ่ได้มาเลาะตะเหิงแล้วเนาะหลายมื้อละบ่ได้มาเลาะแต่เหิงเพราะว่าไปสวนก็ สามสี่ มื้อแล้วเนาะตัดหญ้าพี่น้องเอ้ยหญ้าสวนยางพารา ยางก็พอปลูกไว้พอได้กรีดใช้ยามเฒ่ายามแก่ยามพ่อแม่เฒ่าก็พอได้บ่ได้เฮ็ดเวียกหนักก็พอได้กรีดหยอกกรีดยางเนาะทุกคนตัวนี้ก็เป็นข้าวข้าวรอเนาะตัวนี้ก็ออกแล้วตัวนี้ออกแห้งกว่าหมู่แล้วเนาะก้มแห้งละอีกประมาณเดือนน่ะได้เกี่ยวเลยพี่น้องเอ้ยนี่บ่ได้หึงเด้นี่หลายเติบอยู่นี่พอแม่นเบิดละปุตามที่คอยเห็นเนาะตัวนี้สิเป็นข้าวเศร้าเก้าตัวนี้มันสิสูงถ้ามันลมๆฝนตกเนี่ยมันอาจสิล่มได้ตัวนี้เนาะเพราะว่ามันหนักแล้วก็ลำมันอ่อนมันสูงคิดเบื้องต้นขามพี่น้องต้นขามต้นขามจนว่าอยากเพียงครึ่งกลางอีแม่ใส่ข้าวสูงโพดแล้วพี่น้องเอ้ยข้อยเองก็บ่มักปานใดมันเกี่ยวยากพี่น้องแต่ว่าแนวเม็ดข้าวมันกินง่ายมันอ่อนเนาะแต่ว่าอีแม่มักเรื่องมันอ่อนเรื่องมันงามแต่ว่าเรื่องเก็บเกี่ยวนี่โอ้ยพี่น้องเอ้ยยากตัดเอาก็บ่ได้มันสูงคือตัวนี้เตี้ยตัวนี้ก้มได้ก้มเบิ่งนี่จากความสูงนี่ตัวนี้พี่ปีนมากับเมนโดดนี่วางนี่แห้งสูงนี่พี่น้องเอ้ยตัดเอาก็บ่ได้เด้พี่นี่เนาะตัดเอาตัดเข่าสูงบ่ได้มันก็ตกมีแต่ตัวนี้เนาะตัดได้เกี่ยวกับสบายเนาะมันต่ำ ป้อบ่ได้มาหล่อหลายมือพี่น้องเอ้ยหญ้าก็หลาย ข้าวก็งามปีนี้ กำลังสิก้ม ออกเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ถือว่าประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของชาวนาแล้วเนาะ หกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะพี่น้องเอ้ยเห็นเห็นข่าวออกซ้ำนี่ อีกจักหน่อยก็เก็บเกี่ยวไปกะ ใส่รถมานวดมาปั่นแล้วก็ แก่เมื่อเล่าก็สำเร็จพี่น้อง โอ้แม่งหยังเนาะนี่ เดี๋ยวสิเกี่ยวเมื่อล่ะพี่น้องเอ้ย เขามันก็ออกเสมอกันอยู่เนาะ ออกทั่วหน้าแล้วพี่น้องเอ้ยรอไปทางใดก็สิมีแต่เขาละเดียวนี่ ก็สิมีแต่ห่วงเขาละ เป็ดไก่ก็ได้ขังไว้แล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันออกมากินเขาเนาะ บรรยากาศตอนเช้าอากาศดีได้มื้อนี้ก็ เป็นครึ้มๆวดๆหน่อยนึงเนาะ หาตะเวนก็หายไปละ เขาเมฆละ ตัวข่าวคักหลายปีนี่ ย่านแต่ฝนบ่หยุดหั่นน่ะพี่น้องเอ้ยได้ได้เกี่ยวข้าวตากฝนหั่นน่ะ ถ้าว่าข้าวแก่แล้วตากฝนนี่เฮ็ดให้ข้าวบ่งามเลยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดให้เม็ดข้าวล่ำ แต่ว่าถ้าฝนหยุดก็ ดีเนาะถ้ามันแดดด้วยก็ดีได้พี่น้อง แต่ว่าฝนตกใส่เม็ดข้าวนี่ บ่อยากดีปานใดเนาะเพราะว่าเฮ็ดให้เม็ดข้าวเฮา ล่ำแล้วพี่น้องเอ้ยเป็นด้วงเป็นแมงได้ฝนตกหลาย อ่าบัดนี้ก็สิเกี่ยวข้าวมาคอกเฟือง แต่เก่าเฮ็ดเฟืองก็ออก แต่ว่าช่วงนี้มัน เบิดเฟืองแล้วติ มันเป็นหยังคือบ่ออกเออมันก็ออกอยู่พี่น้องนี่ เฮ้อ มาเจอเห็ดเฟืองละบาด ก็ออกอยู่เนาะเฮ้ โอ้พี่น้องเอ้ยเจอเห็ดเฟืองละ ปลูกไว้ไกลสิมาซับมัน คือสิแม่นอีแม่ปลูกไว้แต่ว่านนี่เนาะ ได้สองไข่ เจอเห็ดเฟือง ใกล้สิฮอดฤดูเกี่ยวข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้มีไผมาเกี่ยวซอยแหน่บ่เนาะ เวลาอยากมาดินน้ำก็มาได้เด้อพี่น้องเด้อ ยินดีต้อนรับเบิดทุกท่านเนาะ ทางฝั่งไทยและฝั่งลาว บรรยากาศบ้านนอกบ้านนาเฮาก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย อยู่นาอยู่ไร่อยู่สวน ก็ได้มานอนนาตลอด อยู่นำงัวนำควายนำเป็ดนำไก่ คอกไก่พอก็เฮ็ดไว้ละขังไว้ละ ขังก็เกลือข้าวคือเก่าหั่นล่ะพี่น้องเอ้ย ถ้าปล่อยให้มันไปกินก็กินข้าวคือเก่าหั่นล่ะ แต่ว่ามันกินบ่เป็นระเบียบเฮ็ดให้ มันกินไปทั่วทีปเนาะ ขังไว้ก่อนเนาะเก็บเกี่ยวข้าวแล้วก็ ปล่อยตามปกติเนาะ อ้าวคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้แล้วพี่น้องเอ้ย อย่าลืมฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจช่องชายสะหวันในเด้อ คลิปหน้าสิมีอีหยังมา เว้าให้พี่ให้น้องฟังก็อย่าลืมฝากกดติดตามไว้เนาะ มื้อนี้ก็ขอล่ำขอลาเมือเฮือนก่อนพี่น้องเอ้ย บรรยากาศมื้อนี้ดีหลายเด้อ คลิปนี้จบเพียงเท่านี้พี่น้องคลิปหน้ามาพ้อกันบ๊ายบาย